Hi ทุกคนอยู่กับชาในช่อง PepperChacha นะคะ อยู่ที่สตูสัก pepper inker มาตามติดชาเป็นช่างสักหนึ่งวัน ก่อนอื่นนะคะ ชาก็จะมานั่งออกแบบให้ลูกค้า งานแรก take it easy ชาจะเป็นคนที่ออกแบบเมื่อลูกค้ามาถึงเท่านั้น เพราะชาต้องการ make sure หรือคุยกับลูกค้าก่อน ว่ารายละเอียดที่ส่งมาโอเคนะ ชาก็จะออกแบบตามสิ่งที่ลูกค้า brief มาทำแบบเสร็จก็จะให้ลูกค้ามาดูแบบ ถ้าอยากปรับก็สามารถปรับได้ แล้วก็มาดูขนาดและตำแหน่ง และชาชาก็มาปริ้นแบบหลาย ๆ ขนาด อันนี้จะให้ลูกค้าทาบนะคะ ว่าชอบขนาดไหนที่สุด ชาก็ช่วยดูทุกขั้นตอน ได้ขนาดแล้วเราก็มาทำ stencil หรือว่าที่ลอกลายทำความสะอาดผิวทาน้ำยาลอกลายนะคะ ระหว่างจะแปะแบบชาก็จะช่วยอธิบายเรื่องสรีระจะไม่แนะนำให้สักตรงข้อพับนะ เพราะว่ามันมีรอยย่นเยอะ แนะนำให้สักตรงจุดที่ผิวแบนราบดีกว่า แปะเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้ารอแบบแห้งประมาณ 10 นาที ชาก็จะเข้าไป set station ให้ลูกค้า station ก็คือจุดทำงานของเรา ชาก็ต้องเลือกสีนะคะ ลูกค้าสักเป็นสี rainbow นะ เป็นสียอดฮิตที่คนมาสักกับชาเยอะมาก เตรียม station แล้วก็ต้องไปเตรียมเตียงด้วย จะต้องมีกระดาษรองนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกันน้ำเราจะเปลี่ยนสำหรับทุกคนเลย ความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการสัก เพราะเรากำลังสร้างบาดแผลอยู่ แล้วก็ต้องมาเซตความสูงของเตียง กับตำแหน่งที่จะสัก แล้วก็ต้อง wrap ที่วางแขนด้วย wrap ใหม่ทุกคนเหมือนกันนะ ช่างสักไม่ได้แค่สัก มีทั้งมุมออกแบบ มุม set station มุมดูแลความเรียบร้อยความสะอาด มีหน้าที่เยอะมากๆ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็สักได้ ช่วงที่ให้ลูกค้ารอแบบแห้งเนี่ยชาชาก็จะให้ลูกค้ากรอกรายละเอียด จะเป็นแบบฟอร์มออนไลน์ เพื่อที่จะรู้จักกับลูกค้ามากขึ้น เน้นที่ประวัติสุขภาพเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า การสักมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน ชาเคยทำคลิปเกี่ยวกับสักใน YouTube เยอะมาก แต่ว่าช่วงนี้ชาชาไปลงใน TikTok เป็นหลัก ไว้จะพยายามทำคลิปใน YouTube ให้ดูอีกนะ บางคนบอกว่าอยากดูคลิปยาวๆบ้าง ปัจจุบันนี้ชาก็สักมาเกิน 1,000 กว่าคนแล้วนะ ในระยะเวลาไม่ถึง 4 ปี เพราะว่า 7 เดือนเนี่ยชาชาต้องไม่เปิดร้าน เพราะช่วงโควิดเนี่ยเปิดไม่ได้ ถ้านับจริงๆก็ 3 ปีกว่า ผิวลูกค้าคนนี้สักไม่ยากนะคะ ไม่นานก็เสร็จ การที่ผิวจะสักง่ายหรือยากเนี่ยแล้วแต่ชั้นผิวหนังแล้วก็สภาพผิว ก็ต้องมาลุ้นทุกครั้งที่เราลงเข็มนะ งานที่สักยากเนี่ยเวลาเราจิ้มสีไปสีก็จะไม่ค่อยชัด ต้องค่อยๆทำงาน ก็จะใช้เวลามากกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน take it easy อย่าไปเครียดมาก ชิลๆแล้วก็มีใบ clover แล้วบทช่างสักเสร็จต้องมาเป็นแม่บ้านต่อนะคะ เราจะต้อง clean up แบบนี้ทุกคนเลยนะ อันนี้ชาชาว่าเป็นจุดที่เหนื่อยที่สุด เพราะตอนสักกับเพลิน และนี่ชาก็เอาเครื่องมาฆ่าเชื้อนะคะ สลับเอาอีกเครื่องนึงมา ชาจะมีเครื่องสัก 2 เครื่อง พอลูกค้าหายแดงถ่ายรูปให้ลูกค้าก็มาแปะฟิล์ม แต่ละสตูก็จะมีวิธีการดูแลต่างกันออกไปนะ สักที่ไหนก็ทำตามที่ช่างบอกได้เลย ต้องตั้งใจดูแล แก๊งนี้ไม่ใช่ลูกค้านะคะ เป็นแก๊งที่ทำ MV ชา MV เพลงใหม่ออกแล้วนะ ไปดูที่ช่อง Love Is ได้เลย เป็นช่างสักด้วย เสร็จคิวแรกก็มาต่อคิวที่ 2 คิวนี้สักเป็นรูปครอบครัว 5 คน รูปไม่จำเป็นจะต้องเรียงกัน 5 คนนะคะชาชาเนี่ยสามารถเอาจากหลาย ๆ รูปมารวมกันได้ เพราะว่าเวลาชาชาทำแบบชาชาต้องจัดองค์ประกอบใหม่ ให้เข้ากับจุดที่ลูกค้าอยากสัก หรือให้ดูกลมกลืน บางทีถ้ายืนเรียง 5 คนมันอาจจะเป็นแผงเกินไป เราก็จะต้องมาปรับ ลูกค้าชอบ lines and color pop นะ เป็นสไตล์สักของชา ลายเส้นแล้วก็มีสีเป็นจุด step การสักทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะทำแบบเสร็จมาปริ้นหลายๆขนาดเพื่อให้ลูกค้าทาบ การดูจากไม้บรรทัดมันก็ได้ประมาณนึง แต่ว่าการที่เรามีขนาดเป๊ะๆมาให้ลองทาบเนี่ย มันจะเห็นภาพมากกว่า แล้วก็ไปทาบในจุดที่เราอยากสักด้วย ได้ขนาดแล้วก็ปริ้นลอกลายเหมือนเดิม งานนี้ลูกค้าอยากสักไว้ข้างแขน เพราะลูกค้ามีรอยสักอื่นอยู่จุดอื่นด้วย ก็ช่วยวางในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็มาเตรียม station แล้วก็เริ่มสักได้เลย ทุกอย่างก็จะวนอยู่แบบนี้ แต่ชารู้สึกว่าความสนุกของงานสักอะคือเวลาเราได้สักงานใหม่ๆ ได้ออกแบบงานใหม่ให้ลูกค้า แล้วก็ตื่นเต้นเมื่อจะได้เห็นงานตอนจบ ก็จะเหมือนงานศิลปะทั่วๆไปนะคะ ตอนเริ่มเริ่มเนี่ยมันก็จะยังดูเค้าโครงไม่ค่อยออก แต่เราเป็นช่างเราก็มีภาพในหัวแล้วล่ะ แต่มันก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะ ตอนจะเห็นงานตัวเองอะและอีกอย่างหนึ่งที่สนุกก็คือได้เจอลูกค้าหลายๆคน บางคนก็คุยเก่ง บางคนก็คุยไม่เก่ง ก็แล้วแต่ feel นะ แต่เราก็จะได้รู้จักหลาย ๆ สายอาชีพมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าคนเนี่ยเดินทางมาไกลมากเพื่อจะมาสักกับชา บางคนก็บินมา บางคนก็นั่งรถนั่งเรือมา แต่ก็มีบางกลุ่มที่บ้านอยู่ไกลนะ โชคดีมาก แต่ชาเข้าใจนะ เพราะมันคือสิ่งที่เหมาะสม เวลาเราชอบงานของใครเราควรไปให้ช่างคนนั้นสัก ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เราก็ควรรอ อย่างอาชาชอบงานช่างเกาหลีบางคนอาชาก็ต้องรอชาชาไปเที่ยวก่อนอาชาถึงจะได้สัก ชาจะไม่เอางานที่อยากให้เขาสักไปให้คนอื่นสักเด็ดขาด เพราะว่างานจะไม่ออกมาเหมือนกัน ช่างทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ อย่างชาถ้าเอางานช่างคนอื่นมาชาสักอาชาก็ไม่สัก เพราะว่าไม่ใช่สไตล์ชา แต่ลูกค้าที่มาสักกับชาทุกคนอ่ะเข้าใจในงานสักนะ เขารอเพื่อสักกับชา คิวชาถ้าจองปัจจุบันก็จะได้สักปีหน้ากันยายนหรือตุลาคม ชาออกแบบเองและสักเองทุกงาน ถ้าใครชอบงานชาชาก็อยากเป็นคนสักให้ ไม่อยากให้คนอื่นเอางานชาไปสัก ชาก็เลยไม่ได้รับออกแบบนะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจแล้วก็รองานชา ชาตั้งใจทำทุกงานเลย แล้วก็มีลูกค้าหลายคนมาก รอนานมาสัก สักเสร็จปุ๊บจองคิวใหม่ทันที ถ้าใครสนใจจองคิวก็ทัก IG pepper.inker ได้เลยนะ ไม่ได้มีแค่ชานะ ในสตูชาปัจจุบันมีช่าง 5 คน 5 สไตล์เลย ชอบงานของคนไหนก็ได้สักกับคนนั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานที่ 2ทำความสะอาด เอาคราบสีออกเพื่อที่เราจะได้เห็นงานเราชัด บางทีก็จะมีเก็บอีกนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ต้องแล้วก็เสร็จเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งานครอบครัว 5 คน ระหว่างรอให้ลูกค้าหายแดงนะคะ เราก็จะมา clean up เหมือนเดิม ส่วนเข็มสักก็ต้องทิ้งลงถังพิเศษ แล้วก็มาทำแบบให้ลูกค้าคนต่อไป ลูกค้าคนนี้เคยสักงานนกกับชาวันนี้มาเพิ่ม แล้วก็จะมาเติมลายใหม่ด้วย เป็นงานรูปคู่ ทุกลายเส้นในงานของชาชาก็จะวาดใหม่หมดเลยนะ เห็นไหมมันไม่ได้วาดแค่หนึ่งครั้งเราได้นะ ต้องมาคอยดัดเส้น แต่ว่าชาชาโชคดีที่เป็นคนที่ออกแบบไวมาก ลูกค้าก็ไม่ต้องรอนานนะเมื่อมาถึง ถ้าถามว่ากินข้าวตอนไหนไม่ได้กินค่ะ สั่งชานมไข่มุกมาทานแทน คือชาชอบทำงานรวดเดียวจบมากกว่า ถ้าชาตื่นไวก็จะได้กินก่อนมาสัก แต่ว่าถ้าไม่ได้ตื่นเร็ว ก็จะสั่งมาทานที่สตูเล็กๆ น้อยๆ หรือบางทีก็จะไปทานนมในตู้เย็น เพราะว่าชาชามีโซนรับแขกมีขนมมีน้ำเพียบ ลูกค้าชาสามารถหยิบทานได้เลย สู้ค่ะไปต่อ สัก2ลายก็ทำแบบพร้อมกัน2ลายเลยนะ ตั้งใจตัดมาก ทุกขั้นตอนเราต้องใส่ใจ ได้แบบได้ขนาดปริ้นลอกลายเหมือนเดิม ลูกค้าคนนี้มาเป็นคู่ เคยสักกับชาทั้งสองคนเลย แล้วก็เคยสักกับช่างดินด้วย งานแรกก็จะไว้ที่ไหล่หลัง ทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าการสักอ่ะมันไม่มีลายเดียวจบหรอก มันจะมาเรื่อยๆ ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะ อย่างชาก็เคยคิดว่าชาอยากมีลายเดียว แต่ปัจจุบันชาว่าน่าจะเกิน 10 ลายแล้ว ไว้จะรีวิวให้นะ อย่างงานนี้ชาก็เริ่มจากการเดินเส้นก่อนนะ เวลาเรามีสักหลายๆสี เราจะเริ่มจากสีที่เข้มที่สุดเสมอ เพื่อที่ว่ารูขุมขนเปิดแผลเปิด ถ้าเราสักสีเข้มทับสีอ่อนเนี่ย มันก็อาจจะเข้าไปได้ทำให้ตอนจบงานเนี่ยสีก็หม่นไม่สว่าง อันนี้ชาไม่ได้slow ภาพเลยนะ ทุกคนจะเห็นความเข้าออกของเข็ม เมื่อเข็มเข้าไปก็จะเจอสี แล้วก็จะไปดึงสีลงมา เมื่อเข็มออกมามันก็จะจิ้มเข้าไปในผิว พร้อมดันสีเข้าไป อุปสรรคของการสักนะคะ ก็คือการปวดหลังปวดคอปวดตา วันไหนที่ชาสักเยอะๆเนี่ยชาจะรู้สึกล้ามากๆ ชาก็เลยจะรับสักวันละไม่เกิน 4-5 ลาย ซึ่งก็คือเยอะมากๆแล้วชาอยากให้ทุกงานออกมาดีที่สุด นอกจากลายเส้นรูปคนที่คนชอบมาสักแล้ว คนก็จะชอบงาน Infinity ของชา สามารถเลือกได้เลยว่าในงานอยากให้มีอะไรบ้าง ชาออกแบบให้ใหม่ทุกงาน อย่างงานนี้ก็มีพระอาทิตย์เป็น Happy Sun ของชา signature เลย สีสวยมาก สักจบครบส่งลูกค้าแล้วก็มา clean up สตูจะเริ่มไม่สว่างแล้วนะ เพราะว่าฟ้ามืด คิวแรกของชาจะรับบ่ายโมงตรง จะไม่รับคิวก่อนหน้านั้น ถ้าใครอยากให้ชาทำคลิปสักอีกก็เม้นบอกนะ ถ้าใครอยากดูคลิปบ่อยๆ ก็สามารถไปดูที่ TikTok ชาได้นะ มีคอนเทนต์หลากหลายมากๆ อันนี้ชาก็ต้องมาฆ่าเชื้อเตียงด้วย ฉีดทิ้งไว้ได้เลย เอางานมาให้ดู Take it easy สีน่ารักมาก รูปคู่นะคะ แล้วก็รูปครอบครัว 5 คน ลงตัวมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยงาน Infinity จบงานปิดไฟค่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขแล้วก็ความภูมิใจนะ ขอบคุณที่ไว้ใจชานะ แล้วเจอกันที่ Pepper Inker นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ